เพียนจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่
ถาม ดิฉันรู้ว่าลูกต้องกตัญญูเลี้ยงดูพ่อแม่ในยามชรา ดิฉันเคารพรักพ่อมาก แต่กับแม่นั้นเฉยๆมาตั้งแต่เด็ก ถึงดิฉันจะเลี้ยงดูแม่อย่างดีตามฐานะในยามชรา ก็ทำไปตามหน้าที่ หาได้ทำไปด้วยความรักไม่ ดิฉันรู้สึกผิดที่เป็นลูกไม่รักแม่ แต่ไม่ทราบจะแก้ไขอย่างไร เพราะความรักไม่ใช่สิ่งที่บังคับใจให้เป็นไปตามความต้องการ ธรรมดาครับ ลูกผู้หญิงมักรักพ่อ ส่วนลูกผู้ชายมักรักแม่ หรือไม่ก็ผูกพันกับพ่อหรือแม่ที่ให้ความอบอุ่นได้มากกว่า ความผูกพันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยฐานะหน้าที่ แต่เกิดจากการคุยกันบ่อยๆ การสร้างเหตุการณ์น่าจดจำร่วมกันบ่อยๆ นี่คือกฎตายตัว คนเราจะรักกันไม่ใช่เพราะถูกสั่งให้รัก แต่เพราะความผูกพันกันในทางดี ในห้วงเวลาที่นานพอ ฐานะลูกไม่ได้บังคับให้คุณต้องรักแม่ แต่การไม่รักแม่อาจทำให้คุณรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดการเปรียบเทียบด้วยคำถามแสลงใจ เช่น ทีพ่อทำไมเคารพรักได้ แต่แม่ซึ่งอุ้มท้องคุณมา9 เดือนกลับเฉยๆ อย่าพยายามที่จะรักเพราะเห็นว่าควรรัก อย่าพยายามปลูกสำนึกตัวเองขึ้นมาดื้อๆว่าเป็นแม่แล้วต้องรักแสนรัก แม่ของคุณแยกออกแน่ๆว่าฝืนรักกับรักจริงต่างกันอย่างไร แล้วก็ไม่มีใครรู้สึกดีหากทราบว่าอีกฝ่ายจำใจรักตน ประหนึ่งตนเองไม่เคยมีคุณค่าที่แท้จริง ต้องมีใครแซงเอาใจกันอย่างนั้น ลูกผู้หญิงนั้นสามารถซาบซึ้งบุญคุณแม่ได้ง่ายกว่าลูกผู้ชาย เพราะวันหนึ่งคุณจะอยากมีลูก และส่วนหนึ่งที่ธรรมชาติดลใจให้คนเราอยากมีลูก ก็เพื่อรู้จักความเป็นมนุษย์ที่ครบวงจร ความรู้สึกของผู้หญิงตอนคลอดลูกออกมาลืมตาดูโลกสำเร็จนั้น น่าจะพอๆกับที่ผู้ชายรู้สึกว่าตัวเองทำงานยิ่งใหญ่สำเร็จสักชิ้น ความรักความอาทรในตัวลูกที่เคยเป็นเลือดก้อนหนึ่งในกายคุณ จะทำให้เข้าใจซึ้งไปถึงก้นบึ้งของวิญญาณ ว่าแม่รักลูกได้ขนาดไหน และนั่นก็จะชวนให้คุณนึกออกว่า ความรู้สึกแบบเดียวกันได้เคยเกิดขึ้นกับแม่ของคุณยามมีคุณอย่างไร มันพิจารณาให้เห็นพระคุณของแม่ตามจริงทีละน้อย ดีกว่าฝืนเร่งปั๊มความรักออกมาจากอากาศ เสียงรณรงค์ให้รักแม่อาจทำให้คุณรู้สึกผิด หรือจำต้องฝืนใจซื้อของแพงในวันแม่ แต่ในที่สุดพอข้ามวันแม่ไป ใจคุณอาจนึกเสียดายเงินทอง จนกลายเป็นปัจจัยของความรู้สึกเฉยๆกับแม่ตลอดปีที่เหลือ วันแม่ไปหาแม่ค่อยๆดูความจริงปีต่อปี แค่คุณปรากฏตัวเฉยๆในวันแม่โดยไม่ทำอะไรเลยแม่ก็อบอุ่นใจและเป็นสุขขึ้นมาจากการเห็นคุณได้แล้ว อย่างน้อยก็สักนิดนึงเพราะเป็นวันแห่งการแสดงความระลึกถึงค่าของแม่คุณปรากฏตัวในวันนั้นก็แปลว่าท่านมีค่าต่อคุณแน่แล้ว จากนั้นขอให้ลองย้อนนึกทบทวนถึงวัยเด็กดูหากแม่ปรากฏตัวเฉยๆโดยไม่ยอมเหนื่อยยากลำบากเลี้ยงคุณ คุณจะไม่มีทางรอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้เลย นี่แหละความแตกต่าง แค่คิดคุณจะรู้สึกได้ และเมื่อรู้สึกได้คุณจะค่อยๆเคารพรักท่านขึ้นมาโดยไม่ฝืนทีละน้อย
แผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่